อยู่เมืองนอกไม่มีใบตองทำแหนมแล้วใช้อะไรทำมาดูกันค่ะ นี่เลยเคล็ดลับของพิมพ์ค่ะใช้ซุปเปอร์แวร์ทำแบบนี้เลยแหนมก็ทำปกติทั่วไปเลยค่ะ
แหนม
ใส่ข้าวใส่เกลือแล้วก็ใส่กระเทียมที่นี่ใบตองไม่มีก็ไม่ใช่ปัญหาค่ะ
อยู่
บางทีพิมพ์ก็ใช้กระดาษไขหรือใช้กระดาษฟอยล์ทำแต่บางทีพิมพ์ก็ใช้เป็นแบบนี้เลยซุปเปอร์แวร์จะได้ชิ้นใหญ่ๆ กินชิ้นเดียวให้อิ่มจุกเต็มปากเต็มคำไปเลยค่ะแหนมนี้มันทำหน้าหนาวนะคะ ทุกคนพิมพ์ก็เลยทำตั้งแต่วันอังคารค่ะ กว่าจะได้กินก็ประมาณห้าวันนู่นแหละเพราะพิมพ์เป็นคนชอบกินแหนมรสชาติเปรี้ยวค่ะเลยเอาไว้หลายวัน พอออกจากซุปเปอร์แวร์ก็เอามาทอดแบบนี้เลยค่ะ
พอ
ทุกคนง่ายๆทอดออกมาชิ้นโตๆน่ากินเลยใช่ไหมคะ
ดูค่ะ
ไหนๆวันนี้มีข้าวเหนียวนึ่งแล้วก็จะทำทั้งแหนมทอดแล้วก็จะทำปลาหมึกทอดด้วยค่ะ เมนูนี้ทำเสร็จต้องรีบ clean ครัวเลยนะคะ เพราะพิมพ์เริ่มได้ยินเสียงไอและก็เสียงจามมาแล้วค่ะ สามีของพิมพ์บอกเลยเป็นคนที่ไม่ชอบกลิ่นปลาหมึกแห้งเอามากๆ เพราะว่ากลิ่นปลาหมึกแห้งกับกลิ่นกะปินี่แกขอยกธงขาวเลยค่ะ
มาก
<laughs> เป็นอะไรที่สู้กลิ่นนี้ไม่ได้เลยจริงๆ และแล้วแหนมทอด
และ
handmade ของพิมพ์ก็เสร็จแล้วนะคะ ชิ้นใหญ่ๆโตๆน่ากินมากข้าวเหนียวก็สุกได้ที่แล้วเช่นกันค่ะ
ข้าว
จริงๆแล้วเมนูแหนมทอดกับเมนูปลาหมึกเนี่ยลูกชายพิมพ์ไม่ชอบนะคะ แต่ตอนนี้เริ่มจะชินกลิ่นแล้ว
ทำสวยๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออวันนี้กินข้าวเหนียวใช่ไหมข้าวเหนียวหนูหมดแล้วเหรอลูก <laughs> หมดกระติบแล้วเว้ย ข้าวเหนียวไก่ย่างของซีเจนะคะ นี่มีไก่ย่างด้วยเอาเอาข้าวเหนียวแม่ไปแล้วกันเอาลูกนะเอามาใส่กระติบหนูเนี่ยอ่ะ กินเลยครับลูก มาเรามาชิม แหนมทำเอง อืมเน้นๆ อืมมันไม่ร้อนหรอ chicken ร้อนเหรอครับ
Chicken sıcak.
อืม มีปลาหมึกแห้งด้วย แหนมเปรี้ยวดีมาก ชิ้นเบ้อเริ่มเลย ไม่มีใบตองนะคะทำใส่ซุปเปอร์แวร์ เลิศพี่น้องจ๋าเลิศเนื้อดีๆ อืม อืม อร่อยเป่าสิลูกเป่าสิครับ เผ็ดๆเลยเห็นไหม มาเป็นสวน
วันนี้เป็นอะไรที่ enjoy กับเมนูมื้อนี้มากค่ะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้พิมพ์กับน้องซีเจบ๊ายบายค่ะ